รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษาบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโปรแกรม Microsoft PowerPoint Version สองพันสิบหก ในการแข่งขันทักษะคอมพิวเตอร์ระดับนานาชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีขอแสดงความยินดีกับนายนพณัฐ ฉลวยนักศึกษาชั้นปีที่สามคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโปรแกรม Microsoft PowerPoint Version สองพันสิบหก ในการแข่งขันทักษะคอมพิวเตอร์ระดับนานาชาติ The สองพันยี่สิบสาม Microsoft Office Specialist and Adobe Certified Professional World Championships ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีเยาวชนมากความสามารถจากทั่วโลกเดินทางเข้าร่วมชิงชัย สำหรับกิจกรรมการแข่งขันโปรแกรม Microsoft Office และ Adobe เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ในแต่ละปีจะมีประเทศต่างๆจากทั่วโลก คัดเลือกเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมาก และมีจำนวนประเทศเข้าแข่งขันเพิ่มมากขึ้นทุกปี โดยการส่งตัวแทนนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันนั้น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้มีความร่วมมือกับบริษัท เอ อาร์ ไอ ที จำกัด ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการจัดและคัดเลือกเยาวชนไทยไปแข่งขันในครั้งนี้ คัดเลือกตัวแทนนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน สาม คน โดยเป็นนักศึกษาที่ผ่านโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพนักศึกษาด้านดิจิทัล การเรียนการสอนรายวิชาทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงนักศึกษาที่ผ่านโครงการแข่งขันระดับประเทศ มอส โอลิมปิก ไทยแลนด์ Competition สองพันยี่สิบสอง เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้แสดงความสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารการรับสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ อาร์ ไอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช